สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Benny Bash เป็นเกมที่ผมเห็นตัวอย่างครั้งแรกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆครับ จริงๆแล้วอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าจากที่ผมดูตัวอย่างเนี่ย gameplay มันจะมีความคล้ายคลึงกันกับ Amanda the Adventurer ครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการ interact กับทีวี แต่ว่าในครั้งนี้เราไม่ได้ดูเทปหรือว่าอะไรครับ เราเนี่ยทำการเล่นเกมในทีวีอีกทีหนึ่งก็คือเราเล่นเกมในเกมนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าในระหว่างที่เราเล่นเกมอยู่นั้น มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ชอบมาพากล ระหว่างที่เราเล่นอยู่ด้วยครับ ประมาณนี้ละกัน อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบอะไรมาก แล้วก็ตัวเกมในตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่ demo เท่านั้นนะครับ ระยะเวลาการเล่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาที อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยละกันนะ ถ้าเกมนี้มันดูน่าสนใจมากๆ ถ้าเกมเต็มมาผมจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทเกมกันก่อนดีกว่านะฮะ อุ้ย โอ้ เริ่มมาก็ <laughs> ดูน่ากลัวยังไงชอบกลนะฮะ โอ้เป็นข้อความครับ ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้ หมายความว่าผมได้ไปแล้ว อย่าตามหาผมล่ะ ที่ผมเขียนอีเมลนี้ก็เพราะว่า ถ้าผมได้เจอคุณ คุณอาจจะไม่ให้ผมไปก็ได้ เหมือนว่าทำอะไรบางอย่างนะฮะ แต่ว่าพวกเราก็รู้ดี ลึกๆแล้ว นี่คือทางเดียวเท่านั้น พวกเขาไม่เจอเบาะแสอะไรอย่างอื่นเลย ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และมีเพียงแค่ผมเท่านั้นที่จะพาพวกเขากลับบ้านได้ ถ้าผมไม่กลับมา ขอให้รู้ไว้นะว่าผมรักคุณมากๆ สุดหัวใจจริงๆ และผมจะอยู่ตรงนั้น ให้พวกเขาปลอดภัยอยู่เสมอ นี่คือทุกอย่างที่ผมพอจะเขียนได้ในตอนนี้ เพราะว่าผมจะเป็นคนที่จัดการเรื่องนี้เอง ขอให้โชคดีนะที่รัก จากไม้นะฮะ เปิดเรื่องได้น่าสนใจดีนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะตอนนี้ คงต้องรอดูต่อไปแต่โอ้ เริ่มมาก็ แปลกๆ มีอะไรไม่รู้ครับ เหมือนเป็น นี่ไง ตลับเกมนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องทำการเล่นเกมอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะ โอ้โห อันนี้คือแบบมันเป็นเกมแนวแบบว่า interact นะครับ เวลาเรากดครั้งหนึ่งมันก็จะขยับไปทีละก้าวทีละก้าวเนาะ อันนี้ผมทำการเดินไปข้างหน้านะฮะวึบ เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่ดู ไม่ค่อยน่าปลอดภัยเท่าไหร่ ลองกดที่ประตูดูซิ เหมือนว่าจะล็อกนะ ประตูล็อก ฉันต้องหากุญแจ แล้วยังไงล่ะ กุญแจดูที่กะโหลกดูสิ มีไหม นี่ไงกุญแจครับ กุญแจขึ้นสนิม เป็นกุญแจเก่าๆ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ ได้เลยฮะ ได้มาละ ตอนนี้ แล้วเราก็ทำการ เอากุญแจนี้ใช่ไหม กดค้างนะครับ เปิดประตูเข้าไป แงบ เรียบร้อย มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ โอเค เราต้องเข้าไป โอ้โห ต้องเดินเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอฮะเนี่ย มันจะแบบ cel shade คือกราฟิกดูน่ากลัวมากๆอะแค่แบบ แค่ มุมมองมุมเดียวก็ดูน่ากลัวมากๆแล้วนะครับ และนี่ก็คือเครื่องเล่นของเรานะฮะ Avernus นะครับ โอเค ใส่ ตลับนะฮะ Benny Bash เข้าไป โอ้ย What เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ไม่มีอะไรใช่ไหมฮัลโหล โว้ย What the hell อ้าว จู่ๆเราก็โผล่มาตรงนี้เฉยเลยครับ เอ๊ะ Benny Bash นี่คือเกมของเรานะฮะ กด Enter ได้นะครับ โอ้เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อย่านะ ถอยก่อนได้ไหม อุ้ยอุ้ย คือต้องบอกว่า Benny Bash นี่ล้อมาริโอนะครับ พวกมาริโอ
Hey!
NDS อะไรเงี้ย
Look who's here!
เฮ้ยดูซิว่าใคร
A new friend!
เพื่อนใหม่ อย่างนั้นเหรอ
We have been so excited for you to join us!
พวกเราตื่นเต้นมากเลยที่เธอ
I am Benny, and this is my awesome world.
มา ฉันเบนนี่ และนี่คือ โลกที่แสนสุด
I love it here, and I know you will love it too.
ยอดของฉัน ฉันชอบที่นี่มาก และคิดว่า เธอจะชอบเหมือนกัน
So let us not waste any time.
งั้นอย่าเสีย เวลาอยู่เลย
I am waiting for you.
ฉันรอเธออยู่นะ อู้ มาริโอ ถอยก่อนเลย โอ้โห สภาพ เสียงมีความแบบมีเสียงก้องก้องแปลกๆด้วยนะฮะ ตรงนี้เป็นนาฬิกานะครับ เป็นนาฬิกาที่เหมือนว่าจะเข็มมันจะหายไปเนาะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นก็เราลองเล่นเกมกันก่อนไหมทุกคน โอเค ด่านแรกครับ Bushy Island อ่ะฮะ อุ้ย
I love meeting new friends.
ฉันชอบที่จะเจอเพื่อนใหม่ นะ
I can't imagine all the fun things we can do together.
ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะมีอะไรสนุกๆที่เราต้องทำอีกมากมายเลย
So, let's get started.
เอาละเริ่มกันเลย โอเคครับ โลกที่หนึ่ง โอ้โห นี่มันมาริโอชัดๆ เอ้ย ไอ้เจ้าจระเข้ ผมดูผิดอ่ะผมนึกว่าอ้าวมันด่าผม ไหมเนี่ย
Ah, too bad.
โอ้แย่ จังเลย
You lost a life.
เสียชีวิตอย่างนั้นเหรอ
But do not worry, we still have a chance to win.
แต่ไม่ต้อง ห่วง เรายังมีโอกาสชนะอยู่นะ ทำไมเขาต้องมาทักเราตลอดเวลาด้วยล่ะเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ โอเคโดดตรงนี้โดดกด X นะครับเมื่อกี้ผมกด Z นะฮะแบบงงๆ ผมว่าผมเล่นเกมนี้แปลกๆแล้วผมเริ่มเล่นไม่ อันนี้คือ skill issue ละผมเล่นกากเองทุกคนขอโทษด้วย โดด โดนเต็มๆเป็นไงล่ะ อันนี้คืออะไรโอเคไม่มีอะไรเนาะเราโดดไม่ได้นะครับโอเคแต่ว่าด้านบนอาจจะโดดได้ก็ได้ ไม่ได้เหรอฮะ โอ้ไม่มาริโอเลยอ่ะแก ฮึบ ไปแล้วครับอะไรอ่ะ2 กับ 8ครับ เดี๋ยวมันมีรหัสลับอะไรบางอย่าง1268เฮ้อดูเหมือนว่าจะต้องใช้รหัสที่ถูกต้องสินะ โอเคเห็นแล้ว2 กับ 8นะครับอะไรไม่รู้2อะไรไม่รู้8โอเคมาลำโอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไม่รู้ เกือบตายอ่ะ โอเค อุ๊ยอะไรวะเนี่ย เป็นถังอะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมขอเอาเมาส์หลบไปก่อน ฮึบ ไปได้ฉลิวฉลิวฉลุยฉลุยอุ๊ย เปลวไฟเหรอ รอแป๊บหนึ่งนะลุงมันจะมีไฟกระพริบนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเปลวไฟออกมาแต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่ โอเคโดดไป ฮึบ ไม่มีปัญหาปล่อยไฟมาผมไม่กลัว มาเลยครับไอ้จึ๊บ เก็บเหรียญด้วยนะฮะ กระทืบไปทีหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะมีแบบว่าจระเข้มาอยู่ด้านหลังเรานะอันนั้นตกใจนะฮะอูดเอา วิ่งไงอ่ะฮัลโหล โอ้สวัสดีครับ
These deaths are really bothering me.
โอ้ การตายทำให้ฉันรู้สึก รำคาญชะมัด
Can you try to play a bit better?
เลย เล่นดีๆกว่านี้ได้ไหม ได้ครับผมจะเล่นให้ดีๆฮะ คือวิ่งยังไงอ๋อวิ่งกด Z ค้างโอเค ผมก็ลืมไปแล้วว่าต้องกด Z <laughs> ขอโทษด้วยนะฮะทุกคน วิ่งไปหลบได้โว้ย โว้โหเอาแล้วมันแล้วเว้ย speedrun เลยได้บอ เอาละครับ ชึบ กระทืบไปหนึ่งที รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เราแบบช้าๆแต่ชัวร์ๆดีกว่าเพราะว่าเราเหลือแค่2ชีวิตแล้วนะฮะตอนนี้ แต่ขอเล่นเสี่ยงหน่อยดิวะมันเอามาเฮ้ยเกือบ <laughs> เกือบ ไอ้เจ้ากุมบ้านี่แน่ ไป โอเค รอดครับ ไปเรื่อยๆเลยอุ๊ยอะไรอ่ะ เอ๋ ลองหันหลังมาดูสิ มันเป็นพุ่มอ่ะมันเป็นเนี่ย มันเป็นพุ่มเดียวกันเลยนะฮะ เอ๋ อุ้ย เฮ้ยเบนนี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีใครไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหม โอ้โน เฮ้ยเบนนี่ สำเร็จสักทีนะ ครับ โอ้ และนายก็เอาเพื่อนใหม่มาด้วยงั้นเหรอสุดยอดไปเลย โอ้ย ยินดีที่ได้เจอนะเจ้าหนู ตอนนี้แหละสมควรกับการหันที่สุด ไม่มี ฉันบุชชี่อ๋อโอเค และ เพื่อนทั้งหมดของฉันก็อยู่ที่นี่ ครับ โอ้โห ฉันชอบหลายๆสิ่งที่นี่มากเลย สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือรอให้พระอาทิตย์ตกดิน ทำไมอ่ะ มันไม่มีอะไรที่สวยงามไปกว่า ดูพระอาทิตย์ มันคือความลับอ่ะนะโอเคได้ครับ มันช่างสวยงามจริงๆอ่ะ เธอน่าจะเห็นเหมือนกันเนาะ น่าจะได้เห็นในอนาคตนี่แหละอีกไม่นานนะครับ ตอนที่ดีที่สุดก็คือตอนที่พระอาทิตย์มัน หล่นลงไป เพราะท้องฟ้าจะกลายเป็นสีแดง ไม่ดีแล้วครับทุกคนฮะ มันจะเต็มไปด้วยความเงียบงัน เหมือนกับทุกอย่างมันแบบหยุดหายใจไปเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> หันแป๊บ ไม่มี ไอ้เจ้าพุ่มหญ้านี่มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน เอาล่ะ นายต้องกลับมานะมาดูกับฉันล่ะ ฉันจะรอ ลาก่อน โอเค อุ๊ยเวลาจะหมด มันมีเวลาจำกัดนะทุกคนนะ เฮ้อโดดไปแล้วครับอุ๊ยอุ๊ยอย่าพึ่งนะโดดไปก่อน เก็บเหรียญให้ครบ59ครับ โอเค59 5298ใช่ไหม5298ได้ครับ เป็น เหมือนจดหมายอะไรบางอย่างเข็มยาวนะครับ ตอน6 โมงเหรอ หรือว่าเข็มสั้น อุ๊ย clock pointer ครับนี่ไงเป็นเข็มนาฬิกานะฮะโอเค ได้มาแล้ว อามาบุชอ๋อมันเป็นคำกลับด้าน อามาบุชก็คือชูมามาทำไมต้องกลับด้านล่ะ และเข็มอะไรที่เป็นเลข6ล่ะ ช่างหน้าแปลกประหลาดเช่นนี้กระไร อ่ะเอาเข็มยาวมาใส่แล้วก็เลื่อนใช่ไหม เลื่อนมาเลื่อนมา ถึงตอน6 โมงนะครับ อู้ โอ้ my god เดี๋ยวนะ พอเป็น6 โมงปุ๊บ ดูเหมือนว่าเกมมันจะมีการเปลี่ยนไปนะครับทุกคนครับ โอ้ ไม่ดีแล้วเว้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ เรากระทืบได้เหรอเนี่ย เพิ่งรู้ งั้นขอกระทืบ กระทืบ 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 โอเค เยี่ยมเลยฮะ เพิ่งรู้ว่ากระทืบได้นะครับเนี่ย โอเค ไปกันต่อ ไปหาเจ้าบุชชี่กัน ไม่ดีอ่ะ จะบุชชี่หรือว่าอะไรก็ไม่ดีอ่ะ ตอนนี้นะครับ ฮึบฮึบโอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ ผมคิดว่าถ้าเรา อันนั้นหมดอ่ะ ผมว่าเราน่าจะแพ้แน่เลยว่ะ มาหาบุชชี่แล้วครับ สวัสดีบุชชี่ เฮ้ย เจ้าหนูน้อย กลับมาแล้วสินะ หันไปด้านหลังสิ มันต้องมีอ่ะ มันแบบมันชัดเจนเกินอ่ะ มันเจ๋งใช่ไหมล่ะ ครับ ฉันรัก ที่จะดู หรือว่านี่คือต้องกลับด้าน EVOL ไหมนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน ฉันรักที่จะดูพระอาทิตย์ตกดินมากเลย ยิ่งลงมามากเท่าไหร่ ฉันก็จะยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น ฉันรู้สึกถึงแบบภายในได้เลยว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆ <laughs> นี่คือ โมเมนต์ที่ฉันชอบมากที่สุดเลยล่ะ โอ้นี่ไง โอ้เดี๋ยวผมขอจดแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันเขียนว่า S I G sign อ่ะ sight อ่ะ at the sun sink out of sight นะครับ ก็คือ ถ้าพระอาทิตย์ตกดินแบบว่าเรามองไม่เห็นแล้วอะไรประมาณนี้นะ โอเค แป๊บหนึ่ง ขอหันกลับไปดูอีกรอบ ไม่มีเนาะ โอเค ไปกันต่อครับ มันมาต่ออีกแล้วอ่ะ ฉันจะรวมร่างกับไอ้เจ้านั่นนะครับ I emerge beneath the thing นะครับ โอเค ถ้าพระอาทิตย์ตกดิน ฉันจะรวมร่างกับเจ้านั่น มีอีกเหรอ โอ้ โอเค ไม่ดีแล้วครับ เพราะว่าเมื่อรวมร่างกับเจ้านั่นแล้ว มันจะกลายเป็นอิสระ จากพุ่มไม้นั่นนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เวลาหมด โอ้ ผมหาข้อมูลจนเวลาหมดเลยหรือ โอเค สงสัยผมต้องรีบเขียนซะหน่อยละนะครับ มีแค่ความมืดที่ต้อนรับฉัน โอเค ได้ครับ อ่ะฮะ อุ้ยนั่นไง สวัสดีครับ พี่บุช โอ้ย อ๋อ เราต้องเขียนเหรอ As a sun sink out of the side นะครับ SIGHT โอเค ฉันรวมร่าง beneath the thing thing อ้าว โอเคครับ ผมไปดูคลิปผมมาเมื่อกี้ ผมเขียนผิด ตอนแรกผมคิดว่า thing เว้ย แต่ความจริงมันคือ night ต่างหากล่ะ โอ้ย ฉันรวมเข้ากันกับความมืดครับ ผมไปเขียนพลาดได้ยังไงวะ งง แล้วก็จากพุ่มหญ้านี้ฉันจะกลายเป็นอิสระ คืบคลานออกมาจากอิสระ มีแค่ความมืดเท่านั้นที่ จะต้อนรับฉันนะครับ โอเค ยังไงอะ ยังไงต่อเอ่ย คือพี่จะให้ผมเล่นต่อเหรอ พี่ ผมไม่เล่นต่อนะเว้ย อ๋อ นี่ไงได้กุญแจแล้วครับ ได้ชีวิตมาด้วย แล้วก็เข้าไปยังด่านแห่งความลับ ผมควรเข้าไหมครับพี่ ผมควรเข้าปะ ไม่ควรไหมอะ หรือยังไง เข้าก็ได้วะ บ้า อุ้ยอุ้ยโอ้โห ไม่เอาดี โอ้โห อุ้ย สวัสดีครับ
What are you doing here?
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
Well,
ก็
I guess for you.
ฉันดาอุด ฉันมีเกมใหม่ ไม่ ไม่ มาเล่นเกมกัน ตามหา ไม่เอา ไม่เอา ไม่ ดูเด้อ โอ้ย ตามหาบูดอทครับ โอ้ my god dude ไม่เอาอย่างนี้ ผมได้แค่เดินนะครับ ตอนนี้ขยับเมาส์ก็ไม่ได้นะ โอ้ เอ้ย ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวนะ ผมหันเมาส์ไม่ได้นะ เอาหันได้ว่ะคุณมันหันได้เว้ย ไอชิปหายละ เดี๋ยวก่อน มีอะไรตามมาไหมวะ ทำไมได้ยินเสียงเดิน อ๋อ เสียงเราเดินนี่แหละ โอ้ย โคตรแย่ เฮ้ย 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 มันมีคนเดินจริงคุณเอ้ย โอ้ย มันไล่จับเราด้วยครับณตอนนี้ ดูด้านหลังแกสิ ผม เฮ้ยบ้าปะเนี่ยโคตรน่ากลัว อือหือ ว้า ไม่ดีแล้วครับ ทุกคนครับ มีตัวอะไรตามผมมาด้วย เฮ้ย อย่าวิ่งมาขอร้อง โอ้ มันอยู่แถวนี้แหละนะฮะ ผมลงมาทางนี้ดิ นี่ไงบูดอท โอ้ ไม่เอาแล้ว กลับได้ไหม กลับได้ไหม อุ้ย What the hell มีคนหายครับ มีคนหายซะด้วย โอ้ย โอ้โหมันต้องการพานชนะ ซะด้วยสินะ แล้วทำไมพี่ต้องการผมอ่ะ ประเด็นคือไอ้เจ้าเสียงเดินบ้าเนี่ย ทำให้ไมเกรนขึ้นนะเนี่ย มันจะเป็นโอ้ย เฮ้ย ทำไมมันสว่างจังอะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ แกทำทุกอย่างก็ศูนย์เปล่า โอเคถ้าศูนย์เปล่าผมไม่เล่นแล้วแม่ <laughs> มันกลัวเกินอ่ะทุกคนตอนเนี้ยคือแบบ มันเหมือนจะมีอะไรอยู่แถวนี้ตลอดเลยวะ โอ้ย มีอะไรไหม หน้าจอเราเริ่มสั่นแล้วนะครับ ไปเร็วไปเร็ว ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มแดงไปหมด โอ้ยโซฟีคาร์เตอร์ครับ เดี๋ยวนะ ผมสังเกตละตั้งแต่เมื่อกี้คือ มันมีแต่คำว่าคาร์เตอร์นะ แบบ นามสกุลคาร์เตอร์ทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้อันสุดท้ายใช่ไหม โอ้ อะไรวะ เนี่ย โอ้ย มันหมดแล้วไหม ว่าละคือเสียงเดินอ่ะมันเป็นเสียงหลอกไว้ทุกคน เอา อะไรกันอีกอะ มีอะไรอีกไหมอะอุ้ย จอมันเริ่มเอียงอ้าวนั่นมันเป็นหน้าจอนี่นะมันเป็นทีวีครับ โอเคไอ้เจ้าเบนนี่กำลังมองเราอยู่ครับ พวกเขาสนุกมากอุ๊ย อุ๊ย เบนนี่ เราสามารถหยิบได้เหรอ โอ้ โอ้เดี๋ยว ทำไมเรากลับมาที่เดิมล่ะ โอ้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 เอา โอ้โห เอาแล้วไงภาพทับซ้อนเต็มไปหมดอ๋อนี่น่าจะเป็น demo แล้วครับน่าจะเป็นวิธีการเล่นนะโชว์ตัวอย่างของเกมนะครับ โอเคเข้าใจละอุ้ย โหดูดิ คือแบบน่ากลัวจัดเลยอ่ะ รถน้ำเป็นกุญแจ แกเป็นเพื่อนที่ดีมากๆดีนะเกมเนี้ยดีนะครับ คือ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยมีคนเข้าเบนนี่เข้าบ้านนั่นน่ะ เบนนี่เข้าบ้านครับเฮ้ย โอ้โหคือ สุดยอดเลยอ่ะ ยอมรับเลยครับคือเกมนี้ดีมากจริงๆนะคือเป็นการเปิดเรื่อง demo ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ อันนี้ผมต้องขอโทษจริงๆแต่ว่าผมต้องขอไปเปรียบเทียบกับAmanda the Adventurer นะถึงแม้ว่าธีมเกมมันจะคนละเรื่องกันก็ตามอันนั้นมันเป็นรายการเด็กแต่ว่าเนี้ยคือเหมือนแบบเราเล่นเกมเนาะแต่ว่ามันจะไปในทิศทางเดียวกันอ่ะคือเราต้อง interact อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็ให้เราได้ แก้ไขปริศนาเป็นแนว Escape Room เล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีความ น่ากลัวอยู่ในนั้นแต่ว่าอันเนี้ยคือน่ากลัวแบบน่ากลัวเลยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะผมรู้สึกว่าผมอยากจะเล่นตอนเกมเต็มมามากๆนะครับไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นกันยังไงแต่ผมเนี่ยชอบมากๆดังนั้นถ้าตัวเกมเต็มมาผมเล่นแน่นอนนะครับแล้วทุกคนล่ะคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับเกมนี้ Benny Bash ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะฮะแต่ว่าสำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม